ภัยของเจ้าโควิด-19 นี้ โหดนัก แต่เบาบาง เล็ก ละเอียด เพราะฉะนั้นคนที่จะรอด จะต้องมีบุญบารมี ในขณะนี้ มันไม่มีทางแก้อย่างอื่นเลย นอกจากต้องระวังตัว อย่าประมาท เห็นใจทางรัฐบาล เมื่อกี้นี้ก็ยังได้ยินดร.วิษณุแถลงการอยู่ รัฐบาลก็ทำงานเต็มที่ พวกที่กวนๆเมืองนี่ มันน่าจะต้องเข้าใจความหนักหนาสาหัส ของการปกครองบริหารประเทศบ้าง จะเอาแต่อำนาจอัตตา แย่งชิงอำนาจ อวดดี อวดเก่ง อาตมาขอวิจารณ์พวกที่อวดดี อยากจะมาบริหารบ้านเมือง อาตมาก็รู้สึกว่าการบริหารบ้านเมืองในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ยากมากเลย มีทั้งภัยธรรมชาติ มีทั้งหมด ภัยกระแสโลก กระแสอำนาจ ที่มีความซับซ้อน ร้ายกาจ กินลึก หยาบนิ่ม เนียน ยากจริงๆเลยทุกวันนี้ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 25 มีนาคม 2563